ฮัลโหลยังกันดีนะครับผมผม Mr.Samit ตัวเดิมมาก็ นี่ก็อยู่กับโปรแกรม VB.NET นะครับผมเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับว่า เขียนโปรแกรมนะครับผมอ่าก็ หรือว่าเรียกบ้านๆเลยก็คือสร้างโปรแกรมขึ้นมา ก็วันนี้ก็จะมาสอนทำ เอ่อระบบเข้าสู่ระบบและสมัครสมาชิกนะครับผมอ่า โอเคก็เริ่มกันเลยนะครับอ่ะก่อนอื่นนะฮะเข้ามาที่ โปรแกรมนะฮะของผมใช้เวอร์ชันสองพันแปดนะครับผม อ่ะ ก็มาดูที่ตรง Create นะฮะข้างๆก็จะเขียนขึ้นว่าโปรเจกต์ก็คลิกเข้าไป เสร็จแล้วก็เลือกเป็น Windows Form นะฮะแล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ไป แล้วก็กดโอเคปาบ นะ นะครับ รอสักครู่นะครับผมอ่า อ๋อโอเคนะครับผมก็ได้แล้วนะ หายเลย ก็ ได้ยังวะ อย่างไรมัน ยังโหลดไม่เสร็จ เอออ๋อโอเคนะครับก็ได้แล้ว อ่าแล้วก็มาตกแต่งหน้าหน้าหน้าจอ ตรงเอ่อข้อมูลใน ฟอร์มนะครับก็ เอาอะไร label ปุ่มนะฮะ ปุ่ม ก็ text box นี่นะ อ่ะได้แล้วก็ ก็ จัดกันก่อนนะฮะ ก็กลับมา เอ้า โอเค ก็ได้แล้วนะ อ่ะ ก็จะ ให้ตรง นี่ อ่ะข้างบนนี้ เดี๋ยวก่อน label ข้างบนนี้นะก็เอ้ยไม่ได้ label นะ เปลี่ยนเป็น username หรืออะไรก็ได้นะคือ ไอ ดี นะฮะเปลี่ยนไป ว่า pass password นะฮะ โอ้ย ลืม อ่า ก็ได้นะก็ตกแต่งฟอร์มนะฮะ ล็อกอินนะครับ นี่นะฮะไม่ได้ขึ้นมา ก็ตกแต่งตามใจชอบไปเลย แล้วเราก็ไปสร้างฟอร์มสองมานะฮะโดยการ คลิกที่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้มันจะขึ้นเป็นชื่อชื่อฟอร์มเอ้ยชื่อโปรเจกต์นะก็คลิกไป คลิกขวานะฮะ กด add แล้วก็ Windows Form นะฮะคลิกที่ Windows Form นะฮะฝาก อ่าแล้วก็เออไม่ต้องแก้อะไรฮะเพราะว่ามันเลือกอะไรให้แล้วนะ ก็กด add ไปฝาก โอเคนี่นะฮะเราก็จะได้ฟอร์มสองอ่ะ อ๋อลืมไป นี่นะฮะเราก็จะได้ฟอร์มสองแล้ว นะ ก็ทำแล้ว ก็ได้แล้วไงเออได้แล้ว <laughs> ก็ทำให้มันเหมือนกับฟอร์มแรกเลยนะผมอ่า เพราะว่าฟอร์มสองนี่คือสมัครสมาชิกนะฮะ ก็จะก๊อปขนาดมาก่อนเลย นะลืมเปลี่ยนปุ่มนะฮะ ปุ่มก็ปุ่มแรกนะก็เข้าเข้าสู่ระบบ นะ อ๋อ นี้ อ่ะเข้า สู่ระบบ อ่าปุ่มสองก็สมัครสมาชิก นะครับ โอเคก็ไปที่ฟอร์มสองนะฮะก็ตกแต่งให้เหมือนฟอร์มแรกที่ว่าเมื่อกี้นะ ทั้งขนาดทั้งอะไรเหมือนกันเลย ก็จะได้ไม่มีข้อ ไม่ได้นะผิดพลาด ทีครับ อ่ะ เปลี่ยนชื่อฟอร์มด้วยก็เป็นฟอร์ม register ครับ register อ่ะแล้วก็ก๊อปพวกนี้มาเลยฮะ Ctrl C ก็ไปที่ฟอร์มสองแล้วกด Ctrl V นะฮะอ่าก็ได้มาแล้ว <coughs> ก็เปลี่ยนจากเข้าสู่ระบบของฟอร์มสองเป็น สมัครสมาชิกนะ ส่วนสมัครสมาชิกข้างล่างก็เปลี่ยนเป็น กลับนะฮะ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นออกก็ได้ นะ ก็โอเค ไปแล้ว อ่ะแล้วก็มาคลิกที่ My Project นะฮะคลิกสองที ป่ะ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้นะฮะให้กดไป Setting รอสักครู่อ่ะ แล้วมาคลิกที่ตรง name เนี่ยนะข้างล่างนะก็คลิกไปแล้วก็จะให้ใส่ไปนะฮะ ก็ใส่ไปว่า user นะฮะหรือว่า ไอ ดี ก็ได้นะฮะ อ่ะ แล้วแต่จิตศรัทธานะฮะก็ข้างล่างก็ผ่านนะ แค่นี้นะ ไม่ต้องแก้อะไรแล้วแค่นี้นะฮะ ก็ไปที่ ฟอร์มสองก่อนเลยนะ กดที่สมัครสมาชิกสองทีนะฮะปาก แล้วมันก็จะเด้งหน้าให้ใส่ คำสั่งนะฮะอ่านี่ นี่ฮะ ก็อุ้ย ค้างเลย เดี๋ยวก่อนอ่ะก็เด้งมาฮะ ก็พิมพ์คำสั่งไว้ว่า my setting นะฮะ setting user อ่ะก็คือไอ้ user ตรงนี้นะฮะก็คือ ไอ้ตรงนี้นั่นเองนะฮะ ไอ ดี นั่นเอง นะครับผม แล้วก็เท่ากับ text box หนึ่ง text แค่นี้ แล้วก็ my setting dot pass เท่ากับ text box สอง dot text แล้วก็ my setting dot save นะฮะก็อันนี้ก็คือ ไอ ดี นะฮะ ไอ ดี อ่าให้มันใส่ไปในช่องนี้ ก็ pass ก็ใส่ไปในช่องสอง และนี่คือ save ก็คือพอกลับไปหน้า login นะฮะมันก็ใส่รหัสเดิมมันก็เข้าได้เลยนะครับผมอ่า <coughs> โอเคก็ ต่อไป ต่อไปก็ เอ่อ อ๋อ message message นะฮะ message box อันนี้คือข้อความแจ้งเตือนนะฮะว่าสมัครสมาชิกเสร็จแล้วอะไรแบบนี้นะก็แต่ว่าสมัครสมาชิกเรียบร้อยเสร็จแล้วเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ใส่ลูกน้ำไปนะฮะก็พิมพ์ก็เลื่อนมาที่ ไม่ได้เลื่อนก็ใส่ใส่คำสั่งไปว่าเอ่อ message box information นะอ่าแล้วก็ลูกน้ำอีกทีนึงก็อันนี้คือข้อความที่จะขึ้นตรงหัวฟอร์มเนี่ยนะฮะว่าอะไรก็จะให้ขึ้นว่าข้อข้อความจากอ่าก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปก็ฟอร์มหนึ่ง show นะกินแล้วนะฟอร์มแล้วก็มี dot hide คืออันนี้ก็กล่องข้อความมันจะเด้งขึ้นมาตอนสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะฮะอันนี้ก็ให้ฟอร์มที่หนึ่งขึ้นมานะฮะแล้วตัวเองก็จะหายไปอ่าอย่างนี้นะไปที่ฟอร์มสองต่อนะฮะกดที่กลับสองทีนะฮะปากก็จะเด้งให้ใส่โค้ดนะก็ก๊อปไอ้ตรงนี้ไปเลยนะฮะฟอร์มหนึ่ง show แล้วก็มี dot hide นะฮะโอเคก็ได้แล้วต่อไปที่ฟอร์มหนึ่งนะฮะกดที่เข้าสู่ระบบสองทีเหมือนเดิมก็พิมพ์ไปว่า if นะฮะเอ่อ text box หนึ่ง text เท่ากับ my setting dot user on text box สอง dot text เอ่อเท่ากับ my dot setting dot pass นะฮะอ่าต่อไปก็ message box นะฮะโอเคเออใช่ปะวะเออต่อไปก็ message box ฮะก็เข้าสู่ระบบระบบเรียบร้อยปรับปรับต่อไปก็เหมือนเดิมแล้วฮะเอ่อ message box information นะฮะนี่ ก็ ข้อความจากระบบเหมือนเดิม อ่ะ ต่อไปก็ form สาม show for me dot hide นะฮะ ก็ ต่อไปก็ l l ป่ะน่าน่าจะ l e s เออช่างแม่ง ก็ message box อันนี้คือถ้าสมมติรหัสผิดจะให้เตือนว่าอะไรนะก็ ผมจะให้มันเตือนว่า username หรือ password ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้อง ปักปัก ต่อไปก็ ลูกน้ำมา message box critical นะฮะอ่า ไม่ไม่ใช่ information แล้วนะครับผม ก็ นั่นนะฮะ ข้อความจากระบบเหมือนเดิม โอเค ก็ อ่ะแล้วก็มาสร้างฟอร์มสามมันก่อน เหมือนเดิม ไปที่ ชื่อ ไปที่ โปรเจกต์นะฮะแล้วก็ คลิกขวาแล้วเลือก add แล้วก็เลือก Windows Form นะฮะ กด add ไป มา เออมันจัดกันมา จัดกันมา ไป ทดสอบ มา ก็ อันนี้คือหน้าต่างสถานะแล้วกัน นะ สถานะ นี่ หน้าต่าง สถานะ status ใช่ไหม status เห็นปะ หรือว่าวะ สถานะไปเลยแล้วกันนะภาษาไทยเลย ก็ตั้งค่า ไม่ได้ตั้ง ตั้งเอ่อฟอร์มไปนะฮะ โอเค นะ ก็ มาเอาปุ่มออกมานะฮะแล้วก็ label นะ โอเค ก็จับให้เรียบร้อย นะ ตรงนี้ก็เป็นเป็นออกจากระบบ จากระบบ โอเค ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น ยินดีต้อนรับคุณ ก็เป็นวรรคหนึ่งทีด้วย นะฮะ อืมก็จะได้นะ แล้วก็ คลิกที่หัวฟอร์มนะฮะสองทีอ่ามันก็ ตรงนี้ใส่โค้ดนะแล้วก็ใส่ไป label หนึ่ง dot text เท่ากับ ลูกน้ำแล้วก็ยิน ยินดีต้อนรับ คุณ วรรคหนึ่งที and at นะฮะ มันคืออะไรอ่ะ at เหรอ ไม่รู้สิ form หนึ่ง text box หนึ่ง text เอาลืม box box หนึ่ง dot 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 text นะฮะ dot text แล้วก็ at อีกทีหนึ่ง แล้วก็ เป็นวรรคหนึ่งทีนะฮะนะครับ อันนี้ก็คือ ข้อความยินดีต้อนรับคุณและอันนี้ก็คือชื่อชื่อ ไอ ดี นะฮะ นี่ก็ครับนะอ๋อ แค่นี้เลยแล้วก็ ไปที่ฟอร์มสามเหมือนเดิมคลิกที่ออกจากระบบอ่า ก็พิมพ์ไปว่า form หนึ่ง show me hide ฮะ อ่ะ แค่นี้ฮะก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ ถ้ากลัวมัน error ก็คลิกตรงนี้ฮะก็เช็คดูก่อนว่าตรงไหนมัน error ไหม อ่ะไม่มีนะไม่มี error แล้วก็ อ่ะลืมไปเลยนะตรงนี้ก็ ถ้าอยากให้มันเอ่อปิด password ไว้ก็ มาดูตรงนี้ฮะ password อะไรเนี่ย class phrase เออใช่ไหม จะให้เวลาใส่ password แล้วมาเป็นตัวอะไรนะก็ดอกจันเหมือนเลย ทันนะ มันเป็นดอกจัน แล้วจะเอาตัวอะไรก็ได้นะฮะตัวอักษรพิเศษที่มาเป็นจุดสีดำก็ได้นะผม อ่ะโอเค ก็กด เอฟ ห้า หรือว่ากด start อะไรนี่นะฮะ ปุ่มสีเขียว อ่ะ รอก่อนนะฮะ <coughs> รอก่อน อะไรมาวะ อ่ะ พอกดแล้วมันก็จะมีให้ดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะว่ามัน error หรือเปล่า อ่ะ อ่ะลองดูนะฮะว่าเราใส่รหัสมั่วไปแล้วมันจะเข้าได้ไหม ป่ะ
無理しちゃダメ。
นี่นะฮะ username อะไรแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับผมนี่ก็ข้อความจากระบบที่มันแจ้งเตือน ก็ลองไปดิที่สมัครสมาชิกซิ อ่ะ <laughs> ลืมลืม ลืมล็อกอินนะคะให้มันเป็น ลืมไปลืมไว้ตรงนี้นะคะ กดไปนะฮะ ของฟอร์มแรกนะก็เขียนเป็นฟอร์มสอง show นะฮะ p hide เออ ลืมจนได้นะฮะก็กดไปเล่นต่อนะคะ อ่ะก็มาลองกดสมัครสมาชิกดูอ่ะก็ได้แล้วนะ แล้วก็พิมพ์ไปชื่อไอ้นั่นนะฮะ ไอ ดี แล้วก็ password กดสมัคร
無理しちゃダメ。
นะสมัครเรียบร้อยอ่ะ อ่ะก็จะเด้งหน้าล็อกอินมาให้นะ ก็พิมพ์ไป ก็กด
無理しちゃダメ。
เข้าสู่ระบบเสร็จสิ้นอ่า อ่ายินดีต้อนรับคุณแอดมินครับนะ แล้วก็เรากดออกจากระบบอ่ะ เงือ
無理しちゃダメ。
เงือ เดี๋ยวเลยนะครับผมอ่า เราเราเราก็มาตกแต่งไอ้นี่นะ พอมันออกจากระบบแล้วนะฮะจะให้มัน เอ่อ มี ข้อความขึ้นนิดหน่อย ก็ขึ้นว่าอะไร อ๋อ ผิดนะ ได้ข้อความมันขึ้นว่าไง ออกจากระบบ เรียบร้อยดีกว่า แล้วก็ เอ่อ information นะครับผม ข้อความ อ่ะ ลองเล่นกันดู โอเคได้ ดูซิ
無理しちゃダメ。
ลองเอาจากระบบอ่าเอาจากระบบเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่า
無理しちゃダメ。
โอเค ก็ปิดไป อ่าก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอ กราบทุกๆท่านไว้นะคะไว้ณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าทำได้แล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของพวกผมนะกับ ที่ผมคนเดียวในวันที่ทำนะคะอ่าก็เป็นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ